ชายคนหนึ่งนะคะต้องการแบ่งเงิน สี่ร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ให้เด็ก นะคะโดยให้เด็กเนี่ยได้รับคนละเท่าๆกัน และเด็กแต่ละคนให้ได้เงินมากที่สุด แต่ละคนจะได้รับเงินคนละเท่าไหร่ และมีเด็กได้รับเงินกี่คน นะคะมากที่สุดก็คือหาหรมนะคะก็เอาตัวเลขมา หาหรมนะคะ ตัวนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหรม ก็คือ ห้าคูณห้า ยี่สิบห้า บาท นะคะ เด็กจะได้รับเงินคนละ ยี่สิบห้า บาท นะคะและได้รับจำนวนกี่คน จำนวนคนที่ได้รับ นะคะก็คือเอา สิบเจ็ด บวกด้วย เจ็ดสิบ บวกด้วย สี่สิบเก้า นะคะ เอามาเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสามสิบหก คน นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนจะได้รับคนละ ยี่สิบห้า บาท ลองคูณกลับเข้าไป นะคะ ก็คือจะเป็น สามพันสี่ร้อย นะคะ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อย ก็คือสอง สามยอดนี้รวมกันนะคะ นะคะถูกต้องนะคะสามยอดนี้รวมกันจะเป็นเงิน สามพันสี่ร้อย บาท นะเอามาแบ่งให้เด็กคนละ ยี่สิบห้า บาทจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนนะคะ